ตลาดเดอะวันโฉมใหม่ แหล่งรวมร้านอาหารนานาชาติ ตลาดเดอะวัน แหล่งรวมร้านอาหารสตรีทฟู้ดของเกาะสมุย พื้นที่กว้างขวาง ที่จอดรถสะดวก ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นสบาย นั่งฟังเพลงแบบชิลๆ สามารถเลือกซื้ออาหารที่มีให้เลือกรับประทานแบบหลากหลาย ทั้งอาหารไทย จีน และนานาชาติ พร้อมชมการแสดงที่จัดขึ้นเป็นประจำ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับเด็กๆ ได้มาสนุกกับสนามเด็กเล่นที่อยู่ภายในตลาดเดอะวัน พิเศษทุกวันอาทิตย์ ตลาดเดอะวันร่วมกับแม่ค้าตลาดประชารัฐหน้าทรจะมาจัดร้านจำหน่ายอาหารหลากหลายชนิด ให้ทุกท่านได้เลือกรับประทานอาหารได้ที่ตลาดเดอะวัน ตลาดเดอะวันตั้งอยู่ใจกลางหาดเฉวง พิกัดตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตท.เฉวง เส้นราชภัฏหาดเฉวง เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน